ช็อก เอส กันตพงศ์หมดสติ กลางอีเวนต์ช่อง หมอดูอาการวันต่อวัน พระเอกดังช่อง7สีเอส กันตพงศ์บำรุงรัก เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเป็นการด่วน หลังจากวันนี้เกิดอาการวูบหมดสติในงานอีเวนต์ดีเบตของช่อง ล่าสุดผู้จัดการส่วนตัวได้ยืนยันสื่อดังว่า พระเอกวัย 36 ปีกำลังอยู่ระหว่างการรักษาตัวจริงตั้งแต่เมื่อวาน แต่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุอาการป่วยได้ เบื้องต้นแพทย์ขอดูอาการวันต่อวัน ผู้จัดการเปิดใจด้วยเสียงสั่นเครือว่าตลอดชีวิตพระเอกหนุ่มสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว อยู่ๆเกิดอาการแบบนี้จึงรู้สึกเป็นห่วง โดยแพทย์ยังตอบไม่ได้ว่าอาการจะดีขึ้นเมื่อไหร่ส่วนงานทั้งหมดของเอสที่รับไว้ทั้งที่จังหวัดนราธิวาสและประเทศฟิลิปปินส์ต้องยกเลิกทั้งหมดไปก่อน ก่อนทิ้งท้ายให้แฟนคลับของเอสรวมส่งกำลังใจให้พระเอกหนุ่มอาการดีขึ้นด้วย ในตอนนี้ตนได้มาอยู่เป็นเพื่อนกับภรรยาของพระเอกหนุ่ม